โมโคเซ่ Poly Hydroxy Acid
ตัวนี้เนี่ยก็คือมันทำหน้าที่เหมือนผลัดเซลล์ผิวทำให้รอยดำรอยจากสิวนั่นน่ะจางลง แม่ฝนก็ทดลองใช้อยู่หน้าตรงบริเวณที่เป็นฝ้าเนี่ยก็ใสขึ้นด้วย
เพราะว่าอีไม่ชอบพวกทรีทเมนต์ เอ เอช เอ อะไรที่มันแรงๆ อยากหาอะไรที่ผลัดเซลล์ผิวได้จริง แล้วก็ไม่ต้องมาแสบทรมานดีเกินเกินตัวนี้แหละ
เป็นเหมือนน้ำไม่เหนียว มันก็แบบลื่นๆอะไม่หนักหน้า นะคะ ก็สามารถทาให้ทั่วใบหน้า
เราก็จะไม่ระคายเคือง รับประกันได้ว่าคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถผลัดเซลล์ผิวได้เหมือนคนอื่นแล้ว ถ้าเราสามารถผลัดเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วเนี่ยหน้าเราก็จะใสหากันดูนี่
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท โมโค
รู้สึกว่าเขาอยากเข้ามาใกล้เราให้มากที่สุด
อันนั้นคือความลับบอกไม่ได้ใช่ไหมพี่
ความลับบอกไม่ได้
เออ
ใช้เวลานานไหมคะกว่าจะเปิด
นี่คือ
ปีกว่าน่ะค่ะกว่าจะ
ตัว อืม
ถาม
ทำ
แล้วกว่าจะได้กลิ่นมานี่ใช้เวลานานไหมคะ
ถามถึงที่มา
เอ่อ ตอนหากลิ่นเนี่ยก็ผสมไปผสมมาประมาณ หก เจ็ดแปด เดือนน่ะค่ะ
พี่คริสค่ะถามถึงที่มาของธุรกิจน้ำหอมนะคะทำไมถึงเลือกจับเป็น
Bell Perfume เขาติดต่อมานะคะ แล้วก็เหมือน พอคริสเห็นว่าเขาทำของหลาย ๆ คนแล้วเนี่ยเขาให้เลือกจริง ๆ ว่าให้ผสมจริง ๆ ว่าเออเราชอบกลิ่นไหนอะไรแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะคริสก็เลยคิดว่าเออถ้าเกิดเขาให้โอกาสแบบนี้เราก็น่าลองเนาะก็ลอง
อย่างของเราจะแตกต่างกับของ
อืม
ก็เป็นกลิ่นที่คริสคิดขึ้นมาผสมกันขึ้นมาด้วยกันกับเขาอะค่ะ
กลัวจะตีตลาดกับคนอื่นไหมคะพลอยพี่อ้ำอะไรอย่างงี้ชม
กลัวมันจะซ้ำกัน
คนละกลิ่นเลยค่ะ แต่ว่าเราก็บริษัทเดียวกันค่ะ
ทุ่มทุนไปเท่าไหร่คะ
อืมอันนี้ร่วมกันทำค่ะค่ะ
อืมอืมประมาณกี่ ล้านยังไง
กี่หลัก <laughs> พอจะเผยได้ไหมคะว่าประมาณกี่หลักธุรกิจตัวนี้
ค่ะ
จริงๆก็รบกวนอุดหนุนเยอะๆกันแล้วกันค่ะ <laughs> ค่ะ
หนุ่มเกาหลี
เออคุยกับเกาหลีอยู่
ค่ะ ก็ก็เพื่อนค่ะเพื่อนค่ะจริงๆก็ก็จริงๆคุยคุยก็คุยอะค่ะแต่ว่ามันก็ทุกคนก็ยังเป็นเพื่อนอยู่
แต่คนนี้เป็นเพื่อนที่พิเศษกว่าคนอื่นไหมคะ
ก็คุยเยอะหน่อยค่ะแต่ก็จริงๆก็ยังเป็นเพื่อนอยู่ค่ะ
คุยกันมานานยังคะ
แป๊บหนึ่ง
บอกว่าน้องพลอยเป็นแม่สื่อ
เออ
ก็พลอยเขาไปเกาหลีบ่อยนึกว่าเป็นแอร์โฮสเตสค่ะตอนนี้บินตลอดเวลามากเลยค่ะตอนนี้เขามาไม่ได้วันนี้เพราะว่าอยู่โซล Fashion Week ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าพลอยก็เป็นแม่สื่อจริงๆใช่ไหม
และจริงๆเป็นแม่สื่อ
พลอยก็รู้จักค่ะก็เป็นเพื่อนของเพื่อนค่ะ
อันนี้ถือว่ายัง
ไม่
เออ
ใช่ค่ะแต่จริง
เขาเขาอยู่เมืองไทยไหมคะหรือว่าอยู่เกา
ไม่ได้อยู่
อยู่เกาหลีเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
พี่ค่ะมีข่าวว่าเร็วๆนี้ประมาณวันที่ยี่สิบห้าเราจะไปหาเขาหรือว่าไง
ระยะ
คือจริงๆวันที่ ยี่สิบห้า นี้ที่จะไปเนี่ยค่ะ ก็นัดกับพลอยไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วค่ะ หาคิวให้ตรงกันให้ไปให้ได้ แต่ว่าไปไม่ได้สักทีอะค่ะ มันไม่ตรงกันสักที ก็รอบนี้กะจะไปเที่ยวอยู่แล้วค่ะ
แล้วก็ไปเยี่ยมหนุ่มเกาหลีด้วย
แล้วก็จะไปเจอเขาด้วยเลยใช่ไหม
ถ้าไป ถ้าไปถึงตรงนั้นแล้วก็คงได้เจอละค่ะ ค่ะ
อ๋อคือก่อนหน้านี้ไม่เคยเจอ
แสดงว่าตอนนี้แค่คุยกันก่อน
เคยเจอแวบๆค่ะ แล้วก็เหมือนแบบก็คุย คุยโทรศัพท์ คุยไลน์ คุยอะไรอย่างเงี้ย
คุยนานยังคะ
หลังจากที่คุยกันแล้วความสัมพันธ์เป็นไงบ้างคะพี่คริสณตอนนี้
ตอนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนค่ะ เราก็ต้องแบบไปเจอกันก่อน ต้องสนิทกันกว่านี้ก่อนนะคะ คือจริงๆมันยังไม่ได้มีอะไร
ระยะทางเป็นอุปสรรคไหมคะ
เป็นคนเดียวป่ะคะ
คงต้องเป็นละค่ะ แต่เดี๋ยวต้องไปเจอกันก่อนค่ะยัง
คุยนานยัง
สักพักแล้วค่ะ
คุยอยู่คนเดียวหรือเปล่าคะหรือว่ามีอะไร
จริงๆทุกคนก็เป็นเพื่อนหมดค่ะ ก็คุยหลายคน
อายุห่างกันเยอะไหมคะคนนี้
หนุ่ม
ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ
เขาห่างกว่าเขาแก่กว่าเรา
หนุ่มคน
ใช่
หนุ่มคนนี้เป็นนักธุรกิจหรือว่ายังไงคะพี่คริส
เดี๋ยวค่อยไอ้นี่ดีไหม เดี๋ยวไปเจอเขาก่อนเกิดแบบไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นไฮโซ
คือคน
หาเพื่อน
ไหมคะ
นี้เหมือนเป็นหนุ่ม choice หรือว่าไงฮะเหมือนเป็นหนุ่ม
เพื่อนยังไงบ้าง
choice ให้เรา
จริงๆเราก็ต้องคุยกับหลายๆคนเนาะ
ศึกษา
เพราะว่าเราไม่ได้แบบ เราไม่ได้แบบ ยังไม่ได้เป็นแฟนใครหรือตกลงปรงใจกับใคร คือรู้สึกดีก็คือรู้สึกดีอะค่ะ แต่ว่าทุกคนก็เป็นเพื่อนหมด
แล้วเท่าที่คุยกับหนุ่มคนนี้เป็นยังไงบ้างคะลักษณะนิสัย
ก็โอเคนะคะ น่ารักดี
ภาษาเหรอคะเป็น
พี่คิดเหมือน
พอแล้ว
อ่า
กับ
เหมือนคนจะมาค่อนข้างเร็วเพราะเราเพิ่งจบมาเหมือนกัน
ค่ะ จริงๆก็ยังไม่ได้มีอะไรค่ะ จริงๆเป็นเพื่อนหมดทุกคนนะคะ พูดภาษาอังกฤษ คุณพูดภาษาเกาหลีไม่ได้
คือเพื่อนๆเขาเห็นเราเหงาเราเศร้าหรือว่าไงคะคือเหมือน
เป็นเดี๋ยว
โอ้ยทุกคน
แนะนำให้รู้จักกัน
ทุกคนเป็นแบบว่าช่วยกันใหญ่เลยค่ะ คุณบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่รีบ
เชียร์ เราเพื่อนเชียร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือจริงๆไม่ไม่ใช่แค่
ขออีเหอด้วยนะ
เหมือน
เดี๋ยวถึงอีเหอที่อีเหอไปเจอ
คนนี้นะคะคือมันเพื่อนหลายฝ่ายมากเลยค่ะ ทุกคนก็จะเป็นแบบว่า ออกมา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 โอเค บางทีเราทำงานก็เหนื่อยผมไม่ออกอะแกไม่ได้ต้องออกมาออกมาโอเค <chuckles> ออก
พี่คริสถามนิดนึงค่ะว่าเป็นหนุ่มคนเดียวที่เราคุยอยู่หรือว่ายังไงคะ
ไม่ค่ะ ทุกคนก็เป็นเพื่อนหมด
อืมแสดงว่าก็มีหลายคนอยู่
ถ้าจะมีแฟนชาวเกาหลีโอเคไหมคะ
ต้องดูก่อนค่ะ เพราะเขาเขาบอกว่าชาวเกาหลีนี่หรือชาวต่างประเทศเนี่ยบางทีก็พูดภาษาคนละภาษากันเราก็ฟังกันไม่รู้เรื่องเนอะบางทีเขาก็ไม่เข้าใจวัฒนธรรมเราอะเนาะก็ต้องคุยให้นานกว่านี้อีกหน่อย
อืม
งี้หนุ่มไทยแห้วไหมคะที่เรารอจีบอยู่
ยังไม่น่ามีใครแห้วนะคะ <laughs> เพราะว่าทุกคนยังเป็นเพื่อนกันอยู่เหมือนเดิม
เออ แต่แต่ยังไม่เปลี่ยนสเปคไปแบบคนต่างชาติเลยไม่ใช่
ก็ยังค่ะ ทุกคนเป็นเพื่อนจริงๆ
อืม
ที่คุยคุยนี่มีใครมาวินไหม
ไม่เอาสิ สงสารเขาสิ
ที่คุยคุยนี่มีใครมาวินไหมคะแบบว่ามีใคร
อะไรนะ
มาวิน
มามาวินมา
มา
ไหม
เป็นที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
แบบหนุ่มเกาหลีแล้ว
อย่าเลย <laughs> อย่าเลย
พี่คริสกลัวคนเก่าเราจะรู้สึกนอยไหมคะว่าเหมือนเร็วเหมือนกันมีแฟนก่อนเขาอีกอะไรเงี้ย
เออมีข่าวกับหนุ่มเออ
ไม่หรอกค่ะ ไม่หรอกค่ะ คือคริสบอกเราทุกคนเป็นเพื่อนนะคะ คือก็คริสก็คุยก็ไม่ได้ปิดตัวเองค่ะ แต่ว่าถามว่าเราแบบพร้อมที่จะแบบโอ้โหมีแฟนแล้วบอกทุกคนว่าแบบเป็นแฟนค่ะอะไรอย่างเงี้ย คือยังไม่มีแบบนั้น แต่ว่าคือถ้าถามว่ารู้สึกดีไหมมันก็ต้องมีค่ะ แต่มันก็ไม่ใช่คนเดียวเพราะทุกคนเป็นเพื่อนหมด
แต่คนเก่ามีคุยกันอยู่ไหมคะ
คุยบ้างนิดหน่อยค่ะ
เขารู้เรื่องนี้ไหมคะ
แล้วเขาทราบไหมคะว่าเราแบบ
ไม่ไม่น่าทราบนะคะ
จะถามถึงไหมคะ
เพื่อนปรึกษาจะบอก
อะไรนะคะ
เขาจะมีถามถึงข่าวไหมคะ
ถ้าข่าวออกไป
เดี๋ยวรอเขาถามมาก่อนเนาะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
แล้วเพื่อนๆที่ไปดูกันนี่มีประมาณสักกี่คนนะ
พอแล้ว <chuckles>
พี่ค่ะย้อนขอย้อนไปอีกนิดนึงวันที่ยี่สิบห้าที่จะไปนี่วางแผนไปกี่วันคะ
ค่ะ กลับมา สามสิบ ค่ะ ยี่สิบเก้า กลางคืนอะ
อ๋อประมาณ
ประมาณสี่ห้าวัน
สี่วันค่ะ แต่คนไปเยอะมากเลยนะคะ
อืมตื่นเต้นไหมคะจะได้ไปเจอตัวจริง
ค่ะ ตื่นเต้น ตื่น ไม่ใช่ค่ะ ตื่นเต้นที่จะไปเกาหลีค่ะ เพราะจริง
อ่า
ๆ จริง ๆ พลอยเนี่ยไปหลายทีแล้วค่ะ แล้วก็ แล้วก็เหมือนบอก อุ๊ย สนุกมาก สนุกมาก พี่คริสต้องมา สอง เดือนแล้วอะค่ะ ยัง ยังไม่ได้ไปสักที เพราะไปไม่ตรงกันกับน้องอะ
อืมโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็กดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว